สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน The Ragnarok Closed Beta นั่นเองนะครับ สรุปเปิดกี่โมง แล้วก็ดาวน์โหลดที่ไหน เดี๋ยวมีจะขออนุญาตมาพูดให้ฟังนะครับ ตามงานนะครับ เอ่อโหเล่นเล่นเล่นดราก้อนบอลติดอยู่แงกเลยตอนแต่ว่าจบเรียบร้อยแล้ววันมีมีจบตั้งแต่วันเดียวแล้วดราก้อนบอลอ่ะเออก็เพราะว่าต้องรีบจบเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาทำงานสิบกับสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ก็มีอีกเกมหนึ่งเปิดด้วยนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับ เดี๋ยวหมีจะลงลิงก์ไว้นะ ตอนนี้โหลดได้ Google Play ทางเอ่อ พี ซี แล้วก็ Android นะครับ iOS ยังไม่ได้นะหมีลองเช็คแล้วแต่ iOS อาจจะไปเปิด ก็ที่ถามมาเขาบอกว่า iOS เปิดบ่ายหนึ่งให้ดาวน์โหลดครับ ตอน สิบสามเกิดไม่ได้จริงไม่ใช่ปัญหาครับ ตอนนี้เออหมีลองคุยกับเจ้าของ UgPhone แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอทางเอ่อ Google Ad มานะครับ ก็คือได้เล่นแน่นอน iOS สบายใจได้ แต่ว่า iOS อาจจะมีถ้าเกิดสมมติมันช้านิดนึงอาจจะมี late ๆนิดนึงนะครับ iOS แต่ยังไงได้เล่นแน่นอน อาจจะได้เล่นในในสองช่องทางคือสามารถดาวน์โหลดทางเอ่อ iPhone ปกติเลยกับอีกช่องทางนึงก็คืออาจจะโหลดผ่าน ยู จี ถ้าเกิดมันมีปัญหามากๆนะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ Android สามารถโหลดได้แล้ว สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ กดลิงก์ใต้ล่างหมีเลย เปิดตอนบ่ายสามนะครับ ถ้าเกิดเป็น T of Servia จะเปิดพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าที่หมีไปเช็คมานะ อ่าโดยสรุปวันนี้จะมาพูดอะไรก็นอกจากการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาพูดถึงไกด์ผู้เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวหมีจะลงลิงก์ไว้ข้างล่าง ไกด์ผู้เล่นตอนนี้มีอะไรบ้าง อ่า ไกด์เจ็ดอาชีพนะครับ status และกราฟแบบละเอียดเลย ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่รู้จะเล่น อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ GVIP เหลือ ห้า ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมาก อ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ อาชีพอะไร ก็สามารถไปกดดูได้เลยครับ อันนี้หมีจะไม่ทำใหม่นะ เพราะว่าหมีเคยทำไปแล้ว ก็สามารถไปไปไปกดคลิปเก่าดูได้หมีลงลิงก์ไว้ใต้ใต้ล่างคลิปนี้ไปเปิดดูได้เลยครับเจ็ดอาชีพอาชีพง่ายง่ายสุดใช่ไหมหมีให้ Wizard มีให้ Wizard ลองมา Hunter แล้วก็พระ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 แต่ว่าต้องเป็น Priest ก่อนนะ Priest สาย Holy ถ้าเกิดตอนเป็น Alcho อาจจะลำบากนิดนึงครับ อาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่าไอ Wizard กับ Hunter นี่สบายคู่อ๋อส่วน Crusader กับ Sage ยังไม่เข้านะครับ Sage ก็สบายเหมือน Wizard นั่นแหละ เพราะว่าเริ่มมาเป็น Mage มันมี Soul Strike เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนแล้วกัน ส่วนส่วนอาชีพอื่นสามารถเล่นได้แต่จะแต่ว่าจะไม่สบายเท่า Wizard กับ Hunter แล้วก็พระนะสามอาชีพนี้มีว่าสบายสุด อันนี้เพื่อนๆเลือกเอา เอ่อถ้าโค้ดตอนนี้ closed beta อยู่ก็คือการมีการลบตัวนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถเล่นได้เลย อยากเล่นอาชีพอะไรก็เล่นไปไม่ผิดอะไรนะครับ ลองเอาเอาเอาเรียกว่าเราชอบอาชีพไหนก็เล่นไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อหมีก็ลองเล่น Wizard ดูก็ได้แล้วจะรู้ว่าความโกงเบอร์ต้นๆเป็นยังไงอ่ะลองดูลองดู อ่ะต่อไปอันอันที่สามนะครับ ควรเติมอะไรแนะนำ วี ไอ พี สอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า วี ไอ พี สอง เนี่ยมันจะได้ค่าเจาะสายกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปในส่วนสายเวทเจาะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Wizard จะยิงแรงมาก แล้วก็มีแนะนำในคลิปด้วยครับ วี ไอ พี สาม วี ไอ พี สี่ มี วี ไอ พี ห้า มีอะไร ซึ่ง วี ไอ พี สาม เนี่ยจะมีในส่วนการ์ดบอสให้เลือกการ์ดบอสส่วนใหญ่เขาจะเอาการ์ด Moonlight กันทำให้เดินเร็วแล้วก็บวก status นะ ถ้าหมีจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดผู้ผิดขออภัยบางทีมาไทยอาจอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปในส่วนอันที่สี่ เทคนิคการเก็บเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อย อันนี้ก็เอาไปดูไปศึกษาเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าอยากแบบเลเวลไวๆก็ควรจะต้องดูตรงนี้ ไม่งั้นอาจจะแบบตามเขาไม่ทัน เกมนี้ต้องบอกบอกเลยว่าบอทยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เตรียมตัวเด้ออันนี้บอกเลยนะ ถ้าใครคิดว่าจะเล่นใน iPhone หรือ Android เปิดในมือถือหมีบอกเลยระเบิดแน่นอน มันต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทางเดียวของเพื่อนๆก็คืออาจจะต้องเปิดในคอมครับ หรือว่าจะไปเปิดในโปรแกรม UgPhone ก็ได้ ตกแค่วันละ เก้า บาทเดือนละ สองร้อยห้าสิบ เองนะ อันนี้เดี๋ยวหมีจะมีคลิปข้างล่างมีแนะนำการใช้ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้อ่ะหมีไปเปิดในคอมค่าไฟ ถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดือนหนึ่งก็พันสองพันอ่ะหมีเปิดใน ยู จี สบายครับ ถูกกว่าเยอะไม่ต้องมานั่งดูแลแพลตฟอร์ม อ่ะต่อไปนะครับ คลิปที่เท่าไหร่ครับ สาม สี่ ห้า อ่ะคลิปที่ห้านะครับ ไต้หวันอัพ patch nerf สี่อาชีพมีใครบ้าง ถามว่าเออซีจะมีผลไหมอันนี้หมีบอกไม่ได้นะ แต่คือหมีว่าน่าจะมี เพราะว่าไต้หวันมันคือเซฟแม่ของ The Ragnarok นะครับ คิดว่าน่าจะมีผล ก็มีการปรับ balance สี่อาชีพโดนหนักที่สุดคือแอด เพราะว่าปกติแอด Sonic แต่ว่าที่เพื่อนๆเล่น closed beta แอดยังไม่โดนนะ เพราะนั้นมันสามารถรัว Sonic Bow ได้เลยครับรัวแบบโอ้โหวิหนึ่งสองสามทีอะ ปุ๊บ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  อันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ครับอาชีพอะไรมี nerf บ้างอ่ะเดี๋ยวมีพูดให้ฟังนะมี Ash มี Hunter แล้วก็มีพ่อค้าแล้วก็มี Knight แต่โดนอ้อมี Wizard ด้วยจริงๆมันห้าอาชีพ แต่ว่าที่หมีไม่ได้เขียน Wizard ไม่ไม่ได้เขียน nerf ห้าอาชีพเหตุผลเพราะว่า Wizard มันเป็น nerf Lightning Bolt ซึ่งแทบไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่มัน nerf Soul Strike ก็บอกแล้ว Wizard เกมนี้ลูกรักครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ลูกรัก ลูกรักแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พูดแค่นี้แหละ ทั้งทำไม Wizard มันมันโกงใช่ไหมเพราะว่ามันสามารถยิงบอสยิงทุกตัวบนโลกใบนี้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ในขณะที่ว่า Hunter ทำไมเป็นรอง Wizard ภาคนี้เพราะว่าบางทียิงบอสอะตัวขนาดใหญ่อะมัน damage ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้ว Hunter มันต้องเปลี่ยนลูกธนูตลอด Wizard ไม่ต้องเลยครับ Soul Strike ลูกเดียวจบจริงๆนะ end game เลย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราถามมาว่าสายเติมไหนเก่งสุดใช่ไหมอันนี้หมีเห็นจากเซฟนอกนะ ตีบอสถ้าเป็นสุลต่านเล่น Ash ครับ Ash Sonic เพราะว่า Sonic Bow มันรัวมันมันรัวเร็วที่สุดในเกมแล้วอะแต่คืออย่างที่หมีบอกคือ อันนี้มันเป็นในช่วงตอนที่ว่า Ash ยังไม่ปรับถูกไหมแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นตอน closed beta อยากสัมผัส Ash ความโกงก็สามารถเล่นได้ครับ อันนี้มีไกด์อยู่เพื่อนๆดูได้เลยว่ามันรัวโคตรปับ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 ผูพายุ Sonic แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่ามัน nerf ยิงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลิปได้ อันนี้หมี test ให้ดูเลยกับตอน nerf กับไม่ nerf เราจะเห็นเลยว่า Ash ต้องมี delay ประมาณเกือบสองวิเขาเขียน cooldown ศูนย์จุดแปด ก็จริงแต่ cooldown จริงๆมันประมาณเกือบเกือบสองวิอะนั่นแหละครับก็ไปลองดู ส่วนในพ่อค้ามีผลนิดนึงใช่มีใช้ว่ามีผลนิดนึง เพราะว่าปกติมันไม่ได้รัว skill อยู่แล้ว Bash กับ Mammoth Knight มันก็ใช้ไปแล้วมันก็มี delay แป๊บหนึ่งอะเออ มันจะไม่เหมือน Ash ส่วน Hunter ก็เบิ้ลช้าลงนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ เพราะว่าเบิ้ลมันยิงไกลอยู่แล้ว ปกติมันรัวได้อยู่แล้วครับ มันก็ช้าขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ Ash มีผลเยอะสุด ก็สำหรับใครจะวางแผนเล่น Ash ตอน Open Beta ก็ลองคิดดูดีๆ ถ้าเกิด nerf ก็แย่เหมือนกันนะ ใช้คำว่าแย่เหมือนกัน แต่ก็เก่งอยู่ดีอะเอออ่า ต่อไปเป็นในส่วนคลิปที่ หก นะครับ ก็คือบอทยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ไหวเครื่องระเบิดมีทางแก้ไขก็อย่างที่บอกครับไปเปิดในคอม ถ้าเกิดเออเอาถูกตอนนี้หมีก็แนะนำ UgPhone ไปเลยครับ อันนี้ก็จะมีวิธีการใช้อย่างละเอียดเพื่อนๆสามารถเข้าลิงก์ไปดูได้ อ่า อันนี้มีสรุปคลิปที่มีสาระสำคัญในตอน closed beta และตอน open แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ตอนนี้ว่างๆเห็นไหมโอ้โหบ่ายหนึ่งเออเปิดตอนบ่ายหนึ่งขออภัยครับ เปิดตอนบ่ายหนึ่งนะแรกอะสิบสามจุดศูนย์ศูนย์อีกตั้งสามชั่วโมงเนี่ยอ๋อใช่เพื่อนๆก็ลองไปดูอะไรก่อนก็ได้ครับ หาความรู้หาอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้อ่ะขอให้คนเล่นเกมเดี๋ยว ragnarok อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ